พอเสียงลงอีกแน่
เอาละลองเลย
มีบุญบ้านใดข่อยก็ไปเที่ยวเป็นประจำเขามีหมอลำข่อยก็ไปยืนคุมทหารบ่แม่นตำรวจบ่ได้เป็นทหารไม่ได้รับราชการแต่คนอื่นว่าผู้กอง
ฮะ
เดือกแตกมา ลีลาเล่นกอง ยกเรากอกะก้มกืนก้มกืน เฮงเฮงโซลาเมาอยู่เบิดคืนบ่สนคนอื่นนานเฮาคุม ซุ่มคนฟังเทิงป้อยเฮงดา บักผีบักหาเอิ้นเอียงคอยบ่ได้ยิน เราเข้าปากมีแต่เสกับวินเอิ้นว่าไงกินกินอยู่หน้าเวทีหมอลำ
ก่อนเออ เออนั่นแหละ
บ่อนซ้ำคำคนสิว่าบ่อนซ้ำคำคนสิว่าเข่งเข่งมาบ่เฮาเฮาเข่งโซบ่
โอ้โห
เฮาอยู่งานมวนอาหารเอิ้นบ่เห็นน้ำไผเรื่องนี้ใส่เกเรกับมันบ่จุนพอใด
งาน หัวหน้างาน
ไปเที่ยวงานใดก็ถือแต่หมูเฮาตีโซขาดไหนดีอยู่หน้าเวทีบ่ย่านไผ ออกอาการไหววานคือตัวนี้ใหญ่เบินเขามันใส่เก็บของไว้เกียขี้ดิน ผู้กองเอ้ยผู้กองนานถือเขาตีมาจนคานจนเหยียบมาจนชิน งานใดงานนั้นเลือนหัวต้องไหลลินบางครั้งหลับคาตีนเอิ้นบ่ได้ยินไปฟื้นโรงพยาบาลเทิงบาดแผลเทิงหัวห้อยแก้วห้อยขวดสอบหาความเจ็บปวดจนได้อยู่ในงานตำแหน่งผู้กองผู้กองผู้กองนานสนาเราจากชาวบ้านนั่นแหละผู้คำอวยพร
คือคำอวย
จังให้คอนเข้าขวางขยองจังให้คอนเข้าขวางขยองพ่อกองยังบ่หายให้เก่งโตบ่ยองห้องอยู่งานมันนาหันเบิ่นบ่ให้น้ำไผ่
เก่งตัว เริ่มตัวว่า
เอาเบิ่นเสียงดังตั้งแต่หมอลำเตยตั้งแต่หมอโอ้ยหมอลำเตยหมอลำเตย
เสียงดัง
จบพอดีเลย